คุณเคยไปแคมปิ้งไหมที่เกาหลีอะ
โอ้โหหลายครั้งแต่นานแล้วอ่ะกับผู้ชายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
ผู้ชาย
อยากตายเหรอ
พ่อไง
อ๋อพ่ออืม
ลีมีอีกคนหนึ่งผู้ชายด้วย
มีคนเหรอ
อ๋ออ๋อ
อ่า นี่จะพูดได้แล้วนะ
เออใช่พูดภาษาอะไรไม่รู้
แต่พูดอะไรไม่รู้
อากาศดีแล้วก็อาหาร
อุ้ยอ้อ
อาหาร
อุ้ยอ้อ
โอ้ตายตายวันนี้นิสัยงูจริงๆอ่ะโอ้รังสิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Fat
เป็ดแมงกอ
Mango Channel มะม่วงบ่นตลอดว่าช่วงเนี้ยอยากไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยจัดให้ก็เลยพาคุณมะม่วงมาที่
ใช่
Bangkok Backyard นะครับตื่นเต้น
แต่ยังไม่รู้ว่าที่นี่จะทำอะไรอ่ะ
อ่าวันนี้เราก็จะมาตั้งแคมป์กันคุณเคยไปแคมปิ้งไหมที่เกาหลี
โอ้โหหลายครั้งแต่นานแล้วอ่ะกับผู้ชายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
ผู้ชาย
อยากตายเหรอ
พ่อไง
อ๋อพ่ออืม
ลีมีอีกคนหนึ่งผู้ชายด้วย
มีคนเหรอ
น้องชาย
น้องชายโอเค
มีหนึ่งคนอีก
อะ
ไม่ใช่คน
อ๋อไม่ใช่คนอ๋อไม่ใช่คนโอ้ผมก็จะมีอีกหนึ่งคน
มา มา ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงอุ้ยลูกไงลูกมีอีกหนึ่งคนลูกผู้หญิง
ฮะ ลูกผู้หญิง
อีกหนึ่งคนจะมีลูก
อ่าจะมีลูก
อ่า
ใครบอกว่าอะไรเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้แคมป์ของเราจะเป็นยังไงนะครับแจ้
จ้า
งนี่เลยครับแคมป์ของเรานะครับแต่คราวนี้เราต้องแบ่งหน้าที่กันจะจัดของจัดของแล้วก็ทำอาหารคุณจะเลือกทำอะไรครับ
ทำอาหารดีกว่าไหม
แต่ผมก็อยากทำอาหารเหมือนกันอ่ะ
โอ้เร็วเต้อะไรอะไรก็ได
เป่ายิงฉุบ
้ บาวิงชุด
อืมเป่ายิงฉุบสไตล์เกาหลี
โอเคบาวิงชุดบาวิงชุดอะไรอ่ะยา
สไตล์เกาหลีคือเป่ายิงฉุบเหรอ
ไม่ใช่ใครไปบุไม่ใช่ใครไปบุ
โอเค
ใครไปบ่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 ดูดิ
เอาละครับและตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องเตรียมอาหารแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณจะทำอะไรให้เราทานกันครับวันนี้หัวเราะทำไมครับ
พูดไม่ได้เหรอโอ้
เตรียมอะไรครับวันนี้
อาหารเกาหลีไง
อาหารเกาหลี
อืม
อยู่เมืองไทยก็มีอาหารเกาหลีด้วย
ดูรอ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 ดูดีดูดี
อะไรครับเนี่ย
อืม
อะไรนี่อะไรทูน่าดอง
อ่า
ซีอิ๊วเกาหลีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอันนี้หมึกดองซีอิ๊วเกาหลี
อือฮึ
หอยเป๋าฮื้อดองซีอิ๊วเกาหลี
เกาหลีดองเรียกว่าเกาหลีดอง
โฮดาเตะดองซีอิ๊วเกาหลีแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีโอ้โห
ค่ะเยอะมากใช่ไหมไงด้วย
นี่คืออาหารเกาหลีของคุณใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เตรียมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วย
<laughs> ง่ายมาก
อ๋อ
อ๋อนี่อยากกินอยากกินอ๋ออ๋อ๋อ๋อ
อ อ จากโคเรียดองใช่ไหมครับ
ใช่ เตรียมเสร็จแล้วมาเลย
โรฮาอยู่ไหนครับหาโรฮาไม่เจอ
เหรออยู่ไหนอะ
โรฮาอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
อุ้ยโรฮาอยู่ไหนไม่รู้
อะไร ตัวอะไรอะรัวอดิจิรัวอะ
โรฮาหายไปแล้ว
รัวอะโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อ่า
เออมานี่มา
อ่าเหรอ
มานี่มามานี่มา
กักเกอร์อ่า
เอ
เกีย
อออกมาออกนี่มา
อ๋ออ๋อ
อ่า นี่จะพูดได้แล้วนะ
เออใช่พูดภาษาอะไรไม่รู้
จะพูดอะไรไม่รู้
โอเคอยู่ดูดิ
อ่ะ
เตรียมแล้วค่ะ
โอ้
ดีมากใช่ไหมเออไงบ้างนะแค่
เร็วมากด้วย
แค่ใส่จานจบแล้วก็ซื้อมาผักกับสาหร่าย
อันนี้นะครับเป็นน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีนะครับจากโคเรียดองนะครับเป็นสูตรพิเศษไม่เหมือนใครเลยนะครับดูดิครับแต่ละจานนี่คือเยอะมากแล้วก็น่ากินมากดูหลับตาก่อนเดี๋ยวให้มะม่วงทายว่าที่กินไปมันคืออะไร
ใช่ แล้วก็เอาเดี๋ยว
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่น้ำจิ้มอันนี้
แบบนี้ไม่เอานะ
น้ำจิ้มอันนี้ปลาละนัวอันนี้อ่ะโอเคโอเค
ไม่ต้องพูดโอ้ยเลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะเพราะว่าแบบแต่ละอันเนี่ยมันน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม อืมพูดมากจริงๆ
อ่ะ ลองแบบไม่จิ้มก่อนแล้วกันดูดิว่ายังไงอ่ะ
อืมอันนี้อืม
โอ้โหไม่ต้องลืมตาด้วย
อืมอืม
อันนี้ผมตามด้วยขอตามหน่อยโอ้น้ำดองก็ดูแซ่บมากเลยนะ
อืมอร่อยมาก
อืมเหมือนอยู่เกาหลีเลยอ่ะพอกินเข้าปากปุ๊บนะเหมือนแบบว่าลืมตามาแบบเราอยู่เกาหลีหรือเปล่าพอกินเข้าปากปุ๊บนะลืมตามาแบบเราอยู่เกาหลีหรือเปล่าเราอยู่เกาหลีหรือเปล่าเราอยู่เกาหลีหรือเปล่า อยากบอกนะว่าชิ้นใหญ่มากเต็มปากเต็มคำจริงอ่ะ
ใช่
ด้วย
อันนี้แซลมอนนะคะดูดินะน้องจิ้มอะไรดีนะ
ปลาร้าเลยครับ
โอเค
สไตล์ไทย
อ๋อจิ้มแล้วใหญ่มากกินยังไงอ่ะทำปักเล็กอ่ะ
ก็เห็นทุกทีก็เข้าทุกทีอ่ะ ปากเล็กแต่ก็เข้าหมดทุกที
อืม
ปลาร้าปลาร้า
อร่อยมาก อยากกินอันนี้แล้ว
สดแล้วก็เนื้อแน่น
อันนี้อยากกินแล้วอ่ะ
อืม
ดูดีนะอ่ากินนะคะอันนี้ไม่ต้องจิ้มก็ได้
แต่ละอย่างนี่คือชิ้นใหญ่มากลองจิ้มซีฟู้ดดูสิ
อืม อร่อยมากจริงๆค่ะกินแล้วก็มันละลายหมดปากเลยอ่ะ
น้ำจิ้ม มันนิ่มแล้วก็ละลายในปาก
ใช่
นี่ขอชิมปลาหมึกจิ้มหน่อยแต่ปลาร้าชอบมากเลยอ่ะน้ำจิ้มปลาร้าอร่อยมากเลยนะ
อ่า โอ้นี่กรอบกรอบ
อืมกรอบกรอบ
ไม่ไหวแล้วอยากกินไหม
นี่คนดูอยากกินอยู่
ใจสั่งค่ะใจสั่งค่ะ
ดูแล้วดูแล้วจ่ายตังก่อนฮะ จ่ายตังก่อน
โอ้ กุ้งอันนี้กุ้งค่ะต้องจิ้มซีฟู้ดแน่ๆใส่ปุ๊กแล้วก็ว่ายน้ำแบบนี้
ว่ายน้ำด้วยยังไม่ตายเหรอครับ
โอ้ยเกะกักเนี่ยกินแบบนี้ดีกว่า
อืม อืมนี่ทูน่านะครับ อืมอ่ะโอเคกินแบบธรรมดาไปแล้วคราวนี้ผมอยากกินแบบสไตล์เกาหลีบ้างคุณบอกจะทำอาหารใช่ไหมครับคุณทำให้หน่อยครับ
สไตล์เกาหลีคือเนี่ยกับนี่ผักเหรอ
ใช่ห่อผัก
อ๋ออะไรเนี่ย ผักทำไมทำไมผักทำไมเป็นเนี่ยเล็กเกินไป
<laughs>
สไตล์เกาหลีไม่ได้แล้วต้องต้องใหญ่ๆแล้วก็ใส่หลายอย่าง
ก็ ก่อนหน้านี้ผมเห็นมันใหญ่ไงผมก็หวังดีตัดให้
โอ้ยโอ้ยตายแล้วโอ้
<laughs> ตายแล้ว
ได้เงี้ยกินยังไงอ่ะโอเคโอเคโอเคได้ไหม
โอเคยังไงฮะ
ไม่รู้
<laughs> โรยผัก
แค่ใส่เลย
อ๋อ
แล้วก็อยากกินอะไรคะ
งั้นผมขอเลือกอันนี้โฮตาเตะโฮตาเตะ
อ้อย
แต่คุณห้ามเตะนะ
อะไรอ่ะไม่เข้าใจ
<laughs>
ใส่อันนี้ด้วย
อืม
ปกติต้องผักใหญ่แล้วก็ใส่หลายอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยเขาว่ามันนิสัยโง่นิสัยโง่ก็เลยเป็นนี้ดีกว่า
<laughs> โอ้แค่ผมตัดผักนี่ถือว่าโง่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ โอเคนี่
อืม
อันนี้ก่อนกินด้วยผักด้วยก็เหมือนกันข้างในท้องแล้วเหมือนกันเลย
อืม ไปผสมกันในท้อง
อืม
อร่อย
นั่งมาก
และนี่อยากจะบอกนะครับว่าทูน่ากับเป๋าฮื้อเนี่ยโคเรียดองเนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยนะที่เอามาดอง
อ๋อ
ในซีอิ๊วเกาหลีแบบนี้แล้วที่สำคัญนะสดมาก
สดมาก
เหมือนเพิ่งทำมาใหม่ๆเลยอะ
ใช่
น้ำดองของเขาเนี่ยไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไปไม่เผ็ดเกินไปรสชาติทุกอย่างมันกลมกล่อมพอดีพอดีคนไทยเนี่ยชอบมากๆแน่นอนครับ
อื ม
ข้าวหมดข้าวหมดอ่ะเติมข้าว
อร่อยมาก
อืม
อืมลืมไม่ได้ค่ะจริงๆอ่า
หยุดไม่ได้ฮะหยุดไม่ได้แล้วใช่ไหม อืม
อากาศดีแล้วก็อาหาร
อุ้ยอ้อ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. โอ้ ตายตายวันนี้นิสัยงูจริงๆอ่ะ
นิสัยเราโง่กันได้ด้วยใช่ไหม
โอ้หลังสิมา
อ่ะ ก็โอเคนะ
อันเนี้ยมันชอบมะม่วงชอบอันนี้สดมากๆอ่ะ
ที่เกาหลีมีน้ำจิ้มปลาร้าแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีซีฟู้ดด้วย
โอ้ยมันมันอร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆนะ
อืม
นี่กินขนาดนี้คนดูอยู่อ่ะบางทีเปิดคลิปตอนดึกๆหรือว่าดูตอนนี้อยู่อย่างเงี้ยจะหิวขนาดไหนเนี่ยสงสารคนดูไหมแบ่งเขาหน่อยไหม
อ๋อ โอ้ได้เลยค่ะ
ยังไงครับกฎกติกาเป็นยังไงดีครับ
ถ้าดูตอนนี้นะคะเอ่อแชร์ Facebook
แล้วก็
แล้วก็
คอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากกินอยากกิน
ทำไมถึงอยากกินโคเรียดอง
คนแรกสิบคนใช่ไหม
สิบคนแรก
อ๋อสิบคนแรก สิบคนแรกจะให้เลยฟรีเลย
ส่งฟรีถึงบ้านเลย
สิบคนนะคะรีบๆเพราะว่าสิบคนได้แล้วให้เลยไง
อ่ะ
ถ้าสิบเอ็ดคนโอ้เสียดายขอบคุณค่ะขอโทษค่ะโอ้จริงๆแล้วถ้ามะม่วงคอมเมนต์แล้ววันนี้ให้ไหมคะ มะม่วงถาม
ไม่ได้เราไม่ได้จะเปิดทางให้กับแฟนๆของ Fat Mango Channel นะครับใครที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับทำตามกฎกติกานะครับคอมเมนต์มาเลยครับทำไมถึงอยากกินโคเรียดองแล้วก็แชร์ Facebook นะครับทิ้งชื่อของ Facebook มาด้วยนะครับ
ค่ะ
พิมพ์ให้ถูกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่าใครที่ทำถูกกฎกติกาทุกอย่างสิบคนแรกรับไปเลยครับโคเรียดองส่งฟรีถึงบ้านแล้วก็ใครที่อยากจะสั่งโคเรียดองนะครับไม่อยากเป็นรุ่นรับรางวัลก็สั่งกันได้เลยนะครับที่ Instagram Facebook โคเรียดองไทยแลนด์นะครับหรือ
อืม
add ไลน์นะครับไปที่โคเรียดองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สั่งกันได้เลยอ่าเดี๋ยวจะขึ้นทุกอย่างไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับโอเคอิ่มหรือยังครับ
เยอะมาก
เยอะชิ้นมันใหญ่
อ๋อกินเยอะแล้วค่ะอิ่มมาก
อ่า เดี๋ยว ไปเล่นกับโรฮาแล้วค่อยกลับมากินต่อได้นะครับ
โอเคโอเคโอเค
โรฮายา
ร้อยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับโรฮาสนุกไหมครับ ใครอยากจะมาตั้งแคมป์บรรยากาศดีๆนะครับก็มาที่ Bangkok Backyard นะครับแล้วก็นี่แนะนำเลยสั่งโคเรียดองมากินที่นี่ด้วยง่ายและอร่อย
ใช่ ยังไงเลยเอาอร่อยจริงๆค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดู อี พี นี้กันด้วยนะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Fat Mango ด้วยนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อน
บายบายแฟ
Fat
แฟนกอ
Mango Channel เย้
เย้ น่ารักจังเลย
อันยัง
안녕해 루 안 녕
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย